น้อมรับการเปรียบเทียบนะคะสำหรับเจ้าแม่แห่งวงการบันเทิงแอน ทองประสมค่ะ หลังจากรับเล่นเป็นนักแสดงนำในเรื่อง The World of the Married ซีรีส์เกาหลีที่ถูกนำมารีเมคใหม่ในเวอร์ชันไทยนะคะ โดยร่วมงานกับอนันดา เอเวอร์ริ่งแฮมค่ะ ด้านเจ้าตัวเนี่ยเผยว่ามีโอกาสดูใน part ของเกาหลีแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เห็นบทพร้อมลุยไม่หวั่นรับบทแซ่บมากค่ะ ส่วนอาการข้อเท้าหักนะคะ หลังจากที่เธอนั้นออกกำลังกายหนัก ล่าสุดก็หายดีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้คงจะต้องระวังตัวมากขึ้นค่ะ
แอนไปฝึกวิ่ง drill เหมือนวิ่งแบบคล้ายๆเหมือนอยากจะวิ่งให้ไปให้เป็นเพื่อจะไม่บาดเจ็บก็เลยไปเรียน basic ของการวิ่ง
ค่ะ
แล้ววันนั้นก็ดันคงเล่นเล่นท่าเดิมซ้ำๆเหมือนท่าแบบตะกุยเท้าเหมือนแตะอย่างเงี้ยเอาเท้ายกแล้วแตะแตะพื้นอย่างเงี้ยเป็นประมาณชั่วโมงกว่าๆแบบไม่หยุดเลย แล้วพอกลับบ้านมามันก็รู้สึกเจ็บมากอะไรเงี้ยเราก็ เราคิดเออเราไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าก็ไม่ได้ตอนเล่นก็ไม่ได้เจ็บอะแต่เล่นเสร็จมันเจ็บก็เลยไปหาหมอหลายๆที่หมอก็ไม่ไม่ได้เอ็กซเรย์นะคะก็บอกว่าไม่ไม่หักไม่หักไม่หักมีหมออีกท่านหนึ่งเห็นแอนให้สัมภาษณ์นักข่าวนี่แหละเป็นทำให้หมอท่านหนึ่งอ่ะโทรมาหาเพราะเห็นข่าวบอกว่ามาตรวจหน่อยไหมทำไมเดือนครึ่งแล้วไม่หายอะไรเงี้ยเออแอนก็เลยถึงไปพอไปแอนถึงเพิ่งรู้อ้าวแอนหัก
อืม
หักจนแคลเซียมอ่ะมันเยียวยาตัวเองมันเหมือนกระดูกมันรักษาตัวมันเองอ่ะ
โอ้
อะไรเงี้ยแล้วพอแคลเซียมมันมาเกาะ
ก็เลยหาย
พอมันเกาะแล้วเหมือนเราฉีดฟิลเลอร์ที่หน้านึกออกป่ะมันเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอ่ะพอถึงเวลาแอนขยับเท้ามันก็เนื้อเยื่อมันก็อักเสบอีกมันก็กลายเป็นเรื้อรังมาตอนนี้สามเดือนจนตอนนี้เกือบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ค่ะเกือบร้อย
สามเดือนใช่ไหม
สามเดือนแล้วค่ะก็เลยบอกว่าถ้าหักรีบไปเอ็กซเรย์นะอย่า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 ปล่อยไว้ค่ะ
พอได้รับการติดต่อมาเป็นไงบ้างคะพี่แอนคะ
เอ่อก็ดีใจเพราะว่าเป็นเรื่องที่แอนอะชอบอยู่แล้วแอนดูตอนเวอร์ชั่นเกาหลีก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็พอเขาทาบทามมาเราก็เฮ้ยเออเราเราเคยดูแล้วเราเคยคิดว่าถ้าเราเป็นเราเล่นอะแต่ละอันนะเราจะเล่นแบบนี้ไหม
แซ่บมากเหมือนกันนะคะ
โอ้แซ่บ
เออพี่แอนแซ่บไหวไหมคะ
ไหวนะใช่อนันดาโทรมาบอกพี่แอนพี่แอนอ่านบทหรือยังแอนบอกยังเลยเขายังไม่มีใครส่งอะไรมาให้เลย พี่แอนแน่ใจใช่ไหมอะไรเงี้ยแอนบอกเออมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่แอนอ่านเองละกันผมไม่ติดอยู่แล้วผมโอเคคือจริงๆอ่ะมันก็แอนว่าในความเป็นบ้านเราอ่ะมันก็คงมีมีเส้นของมันแหละอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องมีมีที่เหมาะสมของมันอ่ะเราก็ต้องดูอีกทีว่าผู้กำกับจะยังไงอะไรเงี้ยพี่ก็ยังไม่เจอผู้กำกับเลยยังไม่เคยเจอทีมก็เลยไม่สามารถจะตอบได้ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ย
แต่สำหรับตัวพี่แอนเองเล่นสุดไปเบอร์ไหนคะพี่แอนตามที่เราเคยดูเลยไหมพี่แอน
ก็เล่นได้นะ <laughs> ก็เล่นได้นะแบบนั้นน่ะก็เล่นได้อ่ะเออแต่ว่าคือเวลาเราเล่นเราไม่ได้มาคิดเป็นตัวเองไงพี่ก็เลยไม่รู้ว่าอย่างนี้พี่มันมากไปเปล่าไม่รู้จริงเพราะว่าเราไม่ได้เล่นในฐานะที่เป็นตัวเองไงเล่นเล่นหนังเล่นละครแบบนี้มันต้องมันก็ต้องเปิดใจยอมรับอ่ะ
ถ้าตามที่เรา อ่า ค่ะ
แอนก็ต้องยอมรับที่คนจะติ๊กถูกให้แอนหรือเปล่าให้คะแนนเท่าไหร่ อะไรเงี้ยเราจับของของแรงอ่ะมันก็ต้อง feedback เหวี่ยงกลับมาแรงอยู่แล้ว
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ